เอ่อเป็นสมเด็จวัดระฆัง
แล้วระฆัง
นะครับ พิมพ์พิเศษครับ พิมพ์พิมพ์ใหญ่กอกเอ่อกลักไม่ขีดนะฮะดูดูสิครับ เทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทใช่ไหมครับ จะใหญ่กว่าธรรมดาครับ ดูเนื้อสิครับ โอ้โห มวลสาร นะครับ พิมพ์เนื้อ หลักฐานแห่งความเก่ามวลสารความคมชัด ของอาจารย์สมพรแสงชัยนะครับ อาจารย์เป็นปรมาจารย์ของมวยพญาพิชัยดับหักกับมวยท่าเสา อ้อเห็นไหมฐานกลางเป็นโต๊ะขาสิงด้วย
โต๊ะ
ขาขาโต๊ะขาสิงนะครับ คมชัดลึกเนี่ยโอ้โห ก็อยู่อยู่อยู่ในในกรอบนะครับ ก็จะดูยากนิดนึงพอดี มีแสงสะท้อนอ่าอย่างนี้ค่อยดูชัดหน่อย ข้างหลัง โอ้โห เนื้อหนึกนุ่มนะ สวยจริงๆ
อ่าเดี๋ยวมันหลุดออกมาแล้ว
ต้องขอบคุณอาจารย์สมพรแสงชัยที่กรุณา ให้พวกเราชมกันนะครับ ขอบคุณครับอาจารย์ดูเกตนะสวยเชียว